ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ เด่นที่ 4 นะครับ ชุด 3 ตัว 7 4 2 เจาะ 08 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ